เขาแบบ feel แบบปาร์ตี้เนาะ
กูเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย เสียงกันไปเยอะเลยนะเห็นว่าหล่อ เห็นว่าหล่อซื้อไปเยอะเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับPaPha Channel เลยนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปติ่งคราวนี้นะคะเราจะมา reaction เพลง But You เนาะของ iKON กันเนาะทุกคน เราเคยทำ iKON แล้วเนาะ
ไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
มึงจำใครได้ไหมถามเลย
นี่มิโนไงมิโนมีปะ
นั่นมันวินเทอร์ เฮ้ยวินเนอร์ดิวินเทอร์นั่นมันเอ็ดป้า
มินโฮไง
มินโฮมัน SHINee
คือจำหน้าได้อะพอแล้วปะ
อ่ะค่ะ
จำหน้าได้ไง
อ๋อจำหน้าได้
ก็อยู่วงนี้ แล้วกูจำเมนกูได้กูรู้แค่เนี้ย
เมนใครไม่รู้เลย
เมนกูคนนู้นอ่ะ เขาแบบ feel แบบปาร์ตี้เนาะ
กูเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย เสียงกันไปเยอะเลยนะเห็นว่าหล่อ เห็นว่าหล่อซื้อไปเยอะเลย
เมนกูคนไหนวะ เออคนนั้นอะผมเทาอะเขาชื่ออะไรนะ เนี่ย
ไหน
ผมเทาอะ
ยุนฮยอน
ทำไมไม่คุ้นชื่อ
หรือกูจำชื่อผิดเหรอ
กูจำหน้าเมนกูได้แต่กูแค่จำชื่อไม่ได้ ใช่ปะวะ ใช่เหรอมั้งเดี๋ยวจะค่อยดูท่อนเขา
อันนี้ชันอูอันนี้
หล่อเนาะแบบผมดำอะโอป้าทำผมดำมาดูดีมาก ชอบ
มักเน่นี่เหมือนมักเน่ก็บอกอะไรไป
ไอ้บ๊อบบี้อะ
เออ
ใช่ไหมกูจำชื่อได้แล้ว
หล่ออะ
ตอนแรกที่มึงได้กูเป็นเมนบ๊อบบี้อะมึงยัดเยียดกู ก็ไม่ได้ชอบวิ
อุ้ย ถ้ามีพี่เจกูสบายใจ
ท่าเต้นว่ะ
จินเน่ เพลงน่าเต้น challenge ง่ายอยู่นะแต่ไม่ได้เต้นนะนี่พูดเฉยๆ อุ้ย
แบบปึ๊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 บวิ
อุ้ย
เนี่ยคนนี้แหละ แต่กูจำชื่อเขาไม่ได้
ยุนฮยอนแหละถูกแล้ว ถ้ากูจำชื่อผิดก็คือขายขี้หน้ากันนะ
ดูแบบลอยเนาะ
เออ
เบาๆเหมือนไอ้นี่เลยควันฝุ่นเลยเนาะ
อุ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เลยอ่ะ MV อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ของiKON เนี่ยแหละสักเพลง อ๋อเหมือนแค่พื้น
แล้วก็เต้น challenge ดิ ว่าแต่เพลงนี้มาแปลก
อัลบั้มที่สี่
ปก มินิอัลบั้ม
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับเพลง But You นะของ
อืม
iKON เนาะแล้วก็พูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันนะทุกคนก็คือแบบ มันเป็นแบบแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ MV เป็นแบบอยู่ในปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงเนาะแล้วก็
เออ เหมือนปาร์ตี้ที่ไม่ใช่ปาร์ตี้อ่ะแต่ก็เหมือนปาร์ตี้งงว่าเออ
มันมีตรงเนี้ยโซตรงปั๊มน้ำมันอะใช่ปะเขาเป็นปั๊มใบพื้นนะ
เออใช่ปะ
น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันแหละมั้งค่ะ
เหมือนมันเป็นแบบ เหมือนเป็นร้านสามร้านอะตรงนั้นอะเออ
เออ นั่นแหละอธิบายไม่ถูกมัน feel เหมือนแบบปั๊มอะทุกคนเข้าใจปะแล้วก็แบบมีแบบท่อนท้ายๆท่อนจะจบเงี้ยเหมือนแบบลอยอยู่อะเหมือนทุกคนลอยอยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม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 
ฝุ่นอะ มันแบบมันเป็นควันๆอะเนาะเหมือนฝุ่นเลยอะแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอะอธิบายไม่ถูกนั่นแหละเหมือนแบบลอยอย่างเงี้ยแล้วก็มีฝุ่นคุ้งๆอะไรเงี้ยแล้วก็พระอาทิตย์แบบ
อืม
อะไรนะลับฟ้าอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนแบบเป็นท้องฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยก็นั่นแหละเนาะแบบพวกแบบโทน
เออ
MV อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบทำนองนี้เนาะแล้วก็ อะไรเนื้อเพลงเงี้ยเราก็ไม่ได้เปิดซับไทยนะเราก็จะไม่รู้ว่า
ไม่น่าจะมี
เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
เออ ก็คือวันเนี้ยอุตส่าห์ใส่เสื้อสีดำแบบนี้มาใช่ปะเพราะแบบเห็นในปก ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีสีดำเลย
ใช่
เลย
จำได้ว่าเขาใส่เสื้อแบบคอปกแขนยาวก็เลยแบบเออเห็นที่บ้านนี้ก็เลยใส่มั่ง ไอ้ที่ใจกว่าอะจินไฮวายนะทุกคน
ไม่มีเลย นะทุกคน
ก็คือสีเสื้อผ้าทุกคนก็คือสดใสไม่มีสีดำเลยโอเค
ก็นั่นแหละนะแล้วก็
เออ
อะไรอีกนะก็ไม่มีอะไรแล้วป้าสำหรับเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยเราก็พูดถึงแค่ทัวร์
อืม
MV อะเนาะเพราะว่าเรื่องอื่นๆเราก็รู้กันอยู่แล้วป่ะพวกเสียงพวกหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้กันหมดแล้วเนาะว่าเขาแบบดีขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็พูดถึงเกี่ยวกับ
อ๋อใช่ที่จะบอกว่ามันไม่เหมือนเพลง
MV
iKON ปกติอะเพลง iKON นะเริ่มต้นอะจะเป็นท่าเต้นแต่เนี้ยเริ่มต้นเปิดมาเป็นแบบ เฮลเฮลกันก่อนแล้วเออแต่ปกติเพลง
เออ
iKON นะชอบเปิดว่าเต้นแล้วสุดท้ายค่อยมาเฮลเฮลกันอะไรอย่างนี้แต่นี่ก็คือแบบเหมือนสลับกัน
ก็นั่นแหละเนาะก็อันนี้ก็คือแบบความแปลกใหม่เนาะสำหรับเพลงแบบเพลง
อืม
iKON เนาะที่ลงเนาะ
เออแล้วท่าเต้นก็ง่ายอยู่นะ
คือเต้นตาม challenge ได้แหละอย่างนี้
ใช่ อะไรนะ
มันไม่ได้เยอะ
<laughs> จำได้แค่นั้นเดียว
จะได้ก็ได้เยอะนะทุกคนก็นั่นแหละก็เอาไปเต้นใน challenge TikTok อะไรก็ได้เนาะก็แท็กอะไรอีกก็ไปเล่นกันนะทุกคนเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีแท็กอะไรหรือเปล่าแต่
อืมใช่ อืม มีหรือเปล่าแต่เราเชิญไปเล่นแล้ว
เราเชิญไปโปรโมทเชิญไปเล่นกันหมดแล้วนะทุกคนเนาะแล้วก็มีอะไรปะไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ อ๋อบ้านนี้ก็คือแบบเอ้ยไม่ใช่เออใช่บ้านนี้ก็คือซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะคะรอเรามาแกะด้วย
ใช่ติดตามด้วยนะทุกคนแบบ
อืม เสียหายหลายแสน
นั่นแหละช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปก็ ขอโทษด้วยที่หายไปนานเนาะก็มันไม่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ค่อยมีคลิปจะลงอ่ะแบบไม่มีคลิปที่จะทำอะไรอ่ะ
ใช่แล้วไม่ เราก่อนหน้านี้เราสอบด้วยไงมันเลยไม่ว่าง
คือช่วงนี้เรากลับมาแล้วเนาะตอนแรกแบบมันที่มันหายไปเพราะว่า สอบแล้วก็มันไม่มีเวลาอะไรไม่ค่อยลงตัวหลายๆอย่างเนาะทุกคน
ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้คลิปซับก็คือ SM มันทำซับไทยให้ก็เลยไม่ทำดีกว่าไม่ต้องไปแย่งกับเขา
นั่นแหละเนาะช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาแล้วก็พยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะช่วงนี้ก็กำลังคิดอยู่นะโอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
ใช่ กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะบ๊ายบาย มึงจำใครได้ไหมถามเลย
ไม่มีโนไงมีโนมีปะ
นั่นมันวินเทอร์
<laughs>
เฮ้ยวินเนอร์ดิวินเทอร์นั่นมันเอ็ดป้า
มินโฮไง
มินโฮมันไชนี่
แล้วกูจำเมนกูได้กูรู้แค่เนี้ยอ่ะเมนกูคนไหนวะ